สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ นี่เป็น Howto ใช้กล้องพานาอย่างง่ายสำหรับมือใหม่เริ่มงานวิดีโอ อี พี สอง เป็นการตั้งค่า skin tone สีสัน Photo Style White Balance เราปรับตั้งค่าปรับสีสันของภาพให้ตามใจเรายังไง เริ่มจากเราปรับ speed shutter เอฟ เอส โอ ได้แล้วเนาะอ่ะผมซูมกล้องเข้ามาเพื่อจะได้แบบถ่าย crop frame ท้องฟ้าแบบใกล้ๆหน่อยนะครับเราเข้าไปในเมนูครับ มันอยู่ตรงนี้ เริ่มจาก Photo Style ก่อนนะ วิธีตั้งค่า Photo Style นะครับ เข้าไปในเมนูนะครับ แล้วมันจะอยู่ในรูปหมวดวิดีโอนะครับอ่ะเลื่อนขึ้นไปตั้งแต่แรกเนี่ย อันแรกสุดเลย บรรทัดที่สองนะครับ มันจะมีคำว่า Photo Style อยู่ กดเข้าไป ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ Standard Vivid Natural L Classic Neo Flat Landscape Portrait Monochrome L Monochrome L Monochrome D Monochrome S มันมันเยอะจังวะ Leica Monochrome Cinelike ดี ทู วี สอง Rec เจ็ดศูนย์เก้า V-Log อันนี้เอาไป grading สีนะ สีตุ่นๆนะครับ แล้วก็เป็น Realtime LUT อ่า แล้วก็เป็น custom Photo Style แบบตามใจเราอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วย้อนกลับมา Standard มีเท่านี้ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น สมมุติว่าผมชอบแบบ อ่า L Classic Neo มันก็จะเนี่ยเป็น L Classic Neo กดชัตเตอร์ครึ่งนะครับ เพื่อย้อนกลับไปหน้าถ่ายปุ๊บ มันก็จะจืดๆหน่อยนะคุมโทน แต่เวลาจะเข้าไปแบบนี้มันเหนื่อยเหมือนกันนะ คือผมจะต้องเข้าเมนูไปอะแล้วก็มาเลื่อนๆเมนูอยู่ที่ Photo Style นะครับ บางทีกล้องพานาเราสามารถตั้งคีย์ลัดได้ ปกติผมจะชอบตั้งคีย์ลัดแบบสมมุติว่ากดข้างล่างแบบเนี้ย มันคือ Burst Shot กับ Interval ในโหมดภาพนิ่งใช่ไหม ผมกดค้าง ผมจะตั้งคีย์ลัดเป็น Photo Style ผมกดค้างข้างล่างครับปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นหน้าจอมาให้เราเลือกเลยว่าเราจะตั้งคีย์ลัดเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง Photo Style มันอยู่ที่ บนบนหรือเปล่า เลื่อนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เยอะจัดเมนูเยอะจัดอยู่นี่ อ่ะ Photo Style กดเลือกครับ กดตกลง แล้วก็เลือกเป็น Photo Style ไม่ต้องเลือกเฉพาะนะ เดี๋ยวเราไปเลือกเอง Photo Style นะครับ กดตกลงปุ๊บ แค่นี้ ไอคีย์ลัดปุ่มข้างล่างที่เรากดเนี่ย พอเรากดอีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Photo Style อย่างรวดเร็ว แล้วก็เลือกเลย ปกติเราเป็น Standard แบบนี้ไง อ่ะ ตอนนี้รู้วิธีตั้งค่า Photo Style แล้วนะ ก็คือกดคีย์ลัดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไปตั้งเมื่อกี้ ตั้งแบบเมื่อกี้จำได้ไหมก็คือกดค้างนะครับ กดค้าง แล้วก็เลื่อนๆหาคำว่า Photo Style กดตกลง พอเรากดมาอีกทีที่ปุ่มข้างล่างเนี้ยมันก็จะเป็นการเลือก Photo Style ที่เราชื่นชอบนะครับ ทีนี้ Photo Style แต่ละแบบเนี่ยเรายังสามารถไปกำหนดค่าได้อีกนะ อย่างเช่น ตอนนี้เป็น Standard ใช่ไหมผมสามารถตั้ง Photo Style เนี่ยมันจะมีมุมขวาเนี่ยเลื่อนได้อีก วิธีจะตั้งค่าพวกนี้ทำยังไงครับ เรากดลงครับ คือถ้าเกิดว่าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็คือไป Photo Style อื่นๆอืมนี่พวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะปรับตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เราเลื่อนลงนี่ มันก็จะมีให้ปรับ contrast ปรับไฮไลท์ ปรับ shadow ปรับได้เหมือน Lightroom เนี่ย saturation hue sharpness noise reduction ปรับได้หมดเลยนะครับ วิธีปรับก็คือเราเลื่อนมาค่าไหนนะครับ เราก็บวกลบ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปนะครับปึ๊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 บปรับ contrast ต่ำ แล้วก็ไป contrast สูงอ่าแบบนี้ภาพมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะครับอันนี้ตัวอย่างภาพแต่ละแบบเนี่ยผมค่อนข้างโชว์ไว้ในรีวิวพานาหลายตัวนะไปย้อนดูกันได้นะครับอันนี้แค่สอนวิธีปรับเฉยๆว่ามันปรับใช้ light ปรับ shadow ได้คุณทำได้เองนะ นี่คือ Photo Style ถ้าเป็นผมนะผมถ่ายน้องฟ้าเนี่ยผมชอบถ่ายเป็นเอ่อ portrait โหมด portrait แล้วก็เลื่อนลงมาให้ contrast มันต่ำหน่อยนะครับต่ำนิดนึงลบสองไฮไลท์ลบสองแล้วก็ shadow บวกสองนะครับ saturation บวกอีกสัก หนึ่งจุดห้า หรือสองอ่ะได้หมดแล้วก็ hue นี่ไม่ปรับนะครับ sharpness ลดลงไม่อยากให้เข้มอ่า noise reduction ปรับเพิ่มนะครับหน้าจะได้เนียน noise จะได้น้อยๆก็ภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวลองกดบันทึกให้ดูสั้นๆหนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นภาพ Photo Style แบบ Portrait นะครับแล้วก็ปรับพารามิเตอร์แบบไปเรื่อยนะไปเรื่อยตามใจฉันนะครับลด contrast เพิ่ม shadow เพิ่ม sat ลด sharpness เพิ่ม noise reduction อะไรก็ว่าไป แต่บางคนไม่ชอบปรับอะไรพวกนี้นะครับผมก็ย้อนกลับมาที่ Standard จบ ศูนย์ ศูนย์ เป็นสีสันเดิมๆของพานาแล้วก็เลนส์ตัวนี้ต่อไปโทนสีของภาพนะครับเราปรับ White Balance White Balance คือ ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู บี ของกล้อง S เก้า อยู่ตรงนี้ ดับเบิลยู บี แล้วกดขวามาเลยครับปึ๊บนี่มันก็จะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยครับ ดับเบิลยู บี มีตั้งแต่ Auto White Balance Auto C Auto W เนี่ยแล้วก็ถ้าเราจะ custom ให้มาที่ตัว K มันก็จะมี custom หนึ่ง custom สอง custom สาม custom สี่โอ้เยอะมากเลย อ่ะถ้าเราเลือก custom White Balance นะครับเราอยากปรับค่า White Balance เองเราใช้นิ้วกด touch screen หรือว่าจะกดขึ้นกดลงก็ได้นะสมมุติเรากดขึ้นคือมันมีลูกศรบอกอยู่เห็นไหมถ้าเรากดขึ้นนะครับก็ ไปที่การปรับ White Balance ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค คือก็ค่อนข้างแสงขาวปกติถ้าเราลดปืดใช้นิ้ว touch screen ก็ได้นะอันนี้คือโทนเย็นนะครับเย็นจัดนะครับ สามพัน เคลวินเลื่อนลงมาต่ำสุด สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าขึ้นไปสูงนะครับ ห้าพัน ก็จะค่อนข้างเหลืองเข้าอมเหลืองไปเรื่อยๆอมเหลืองไปเรื่อยจนไปถึงหมื่นนะครับก็จะเป็นโทนร้อน อ่าร้อนอันนี้ร้อนแล้ว อ่าประมาณนี้ก็ไปเลือกเอาปรับตั้งค่า White Balance ได้ถ้าเกิดว่าคุณเจอแสงเหลืองมากคุณก็มาชดเชยให้มันเย็นถ้าคุณเจอแสงเย็นๆมากท้องฟ้าขมุกขมัวคุณชดเชยให้มันอุ่นได้นะครับ กดตกลงไว้ตรงกลางนะนี่คือ custom หนึ่ง custom สอง custom สามคุณจะเป็นอะไรคุณก็ตั้งเอาเองนะหรือถ้าขี้เกียจก็ตั้งเป็น auto ของพานามันจะมี auto white balance แล้วก็ auto white balance C auto white balance W นะครับ C คือ cool ไปทาง cool ไปทางเย็น auto white balance ไปทาง warm นะครับ warm โทนเย็นหน่อยพอเราตั้งค่า white balance เสร็จนะครับเรากดตกลงตรงกลางนะครับก็คือเราเลือก white balance อันเนี้ยกดตกลงปุ๊บจบ ต่อไป LUT อ่ากล้อง S เก้า ใส่ LUT ได้คือกล้องพานามันใส่ Realtime LUT ได้นะครับ LUT ของกล้อง S เก้า เนี่ยมันจะมีคีย์ลัดอยู่ตรงนี้ปุ่มข้างบนตรงนี้สมมุติว่าถ้าผมกดปุ่ม LUT มันคือเข้าสู่โหมด Realtime LUT เลยผมกดนะปึ๊บแต่เนื่องจากตัวนี้เป็นกล้องที่ reset ใหม่นะครับเราจะต้องเชื่อมต่อผ่านแอป Lumix Lab เพื่อเอ่อใส่ LUT ให้มันก่อนผมก็ไม่น่าไป reset เลย จริงๆแค่พูดก็ได้เหนื่อยแล้วโอเค แอปพลิเคชันนะครับ Lumix Lab นะครับ นี่พิมพ์ Search Lumix Lab ทำไมเราต้องใช้ Lumix Lab เพื่อว่าเราจะได้ใส่ LUT เข้าไปในกล้องตัวนี้ได้นะครับ เราโหลด LUT ได้ฟรี LUT ก็คือเหมือนฟิลเตอร์อะแต่จริงมันลึกกว่านั้นนะ เอาเป็นว่าเราโหลดมาก่อน พอโหลด Lumix Lab ขึ้นมานะครับ ไปที่ Camera นะครับ มันก็จะบอกว่าให้เชื่อมต่อกับ Camera เนี่ยผมก็ต้องเปิดทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth ก่อนนะครับ แต่ตรงนี้มันบอกว่าให้ Turn on Camera Bluetooth ก่อนนะ ซึ่ง Camera ยังไม่ได้เปิด Bluetooth นะครับ อ่ะมาไหนๆก็สอนแล้ว วิธีเปิด Camera Bluetooth นะครับ คือ back กลับไปก่อนนะครับ คือไปที่เมนู แล้วก็เลื่อนลงมาที่รูปประแจ แล้วก็มาที่รูปสัญลักษณ์ที่เหมือน Wi-Fi เนี่ย touch screen เข้าไปก็ได้นะ มันจะมีคำว่า Wi-Fi Bluetooth นะครับ เปิด Bluetooth ก่อนนะ มัน off อยู่เปลี่ยนเป็น on อ่ะ ชื่อกล้องตัวนี้คือ เอส เก้า บี เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เอ whatever มันบอกว่าให้ add camera นี้จาก Lumix Lab หรือ Lumix Sync นะครับ เปิดบลูทูธแล้วปุ๊บผมกดค้างที่บลูทูธที่กล้อง หาคำว่า S เก้า เลื่อนขึ้นมา นี่เจอแล้วอยู่นี่อยู่สลึกเลย จับคู่ อนุญาตจับคู่ นี่อยู่นี่นะ จับคู่แล้วนะครับ back กลับไปที่ pairing นะครับ add new device พอมันหาเจอแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าให้ pair เนี่ยมันจะเจอแล้วนะ ขึ้นคำว่า pair นะครับ กด pairing อ่ะจนถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าใหม่มาก็คือ pairing complete แล้วนะครับอ่ะสามารถเปิด Wi-Fi แต่ไม่ auto transfer นะ เราสามารถมาเลือก LUT transfer ได้ก็คือเราจะเอา LUT ที่โหลดจากแอปเนี่ยใส่โยนเข้าไปในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าในแอปเนี้ย LUT มันอยู่ในนี้ครับเนี่ย LUT ต่างๆ ก็คือโทนสีต่างๆ นี่คือ LUT ที่อยู่ใน device ผม นี่คือนี่คือในกล้อง ซึ่งในกล้องไม่ค่อยมีหรอกมีน้อย ก่อนอื่นเราไปที่เอ่อ search ดาวน์โหลด LUT ก่อน เราชอบสี LUT แบบไหนนี่ สมมุติว่าชอบ warm light เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเลยเนี่ยว่าโอ้สีตุ่นๆ grading จาก Vlog เป็นแบบนี้นะครับ เกรดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้สวยเชียว เอานี่เลยแล้วกันดาวน์โหลด นี่คือ LUT โหลดเสร็จแล้วก็คือมาลงมือถือก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ transfer จากมือถือเข้าไปในนี้ เราไปที่ LUT ครับ warm light อยู่นี่อ่าทีนี้ผมจะ transfer camera ก็ไปที่ LUT transfer ปึ๊บ เชื่อมต่อไปอ่าเชื่อมต่อเชื่อมต่อ S เก้า นี่เชื่อมต่อเชื่อมเชื่อม เชื่อมเชื่อม เชื่อมเรียบร้อยอ่ะพอเชื่อมเสร็จแล้วในกล้องเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่เองเนี่ยมีอยู่ สาม อันเอง LUT หนึ่ง LUT สอง LUT สามนะครับยังไม่ได้ add อะไรเข้าไปมากมายเลยนี่หน้า หนึ่ง หน้า สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหมีเป็นเซตเลย ผมก็จิ้มไปที่ Warm Light ที่ผมเพิ่งโหลดมาตะกี้นะครับปุ๊บแล้วก็ transfer to camera กดปุ๊บ connect the camera Lumix Lab ปุ๊บเรียบร้อย LUT transfer นะครับเซตสี่นะปุ๊บเรียบร้อยมันก็จะไปอยู่ใน Camera แล้ว จริงๆ ผมยังมีอีกหลายอันที่แบบผมอยากจะใส่เข้าไปเลยนะ มี Teal Flat เนี่ย transfer to camera นะครับ เป็นเซตห้าอ่ะ LUT transfer ส่งไป Clear S อ่ะ Transfer to Camera Set หก LUT Transfer ส่งไป ประมาณนี้ สมมุติว่ามือถือจบละ อ่ะ มาดูในกล้องกัน ซึ่งตอนนี้มันอยู่ภายใต้รีโมทคอนโทรลอยู่นะครับ ผมจะต้องกด N นะครับ N การเชื่อมต่อก่อนปึ๊บ N การเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ทุกอย่าง กลับไปหน้าการถ่ายคลิป สมมุติถ้าเราจะใช้ LUT นะครับ ผมกด LUT เข้าไปปึ๊บ นี่มันก็จะมี Sample LUT หนึ่ง Sample LUT สอง Sample LUT สาม ซึ่งเดิมๆของมันมีจะมีมาให้อยู่ สาม อันนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไป สี่ เป็น Warm Light ที่ผมเพิ่งโหลดมาตะกี้ โอ้สวยเชียวอ่า Warm Light แล้วก็ที่ผมโหลดเข้าไปเป็น Teal Flat S แล้วก็ Clear S โอ้โห สีจืดโคตรสวยเลยว่ะ ขาวสวย อ่ะ ก็จะมีมาให้เท่านี้นะครับ ซึ่งอ่ะอันนี้โด no LUT มีไหมเท่านี้ ซึ่งสามารถโหลด LUT จากในแกลเลอรี่เนี่ย ที่จะมี creator ที่เขาทำเนี่ย มาให้ได้ฟรีๆ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าคุณชอบอันนี้คุณก็ดาวน์โหลดลงมือถือ แล้วค่อย transfer ไปที่กล้องเนี่ยมีมาให้เต็มเลย creator LUT นะครับ กดปุ๊บบานเลยไม่รู้ของใครบ้างเนี่ยเยอะโคตรแค่นี้แล้วก็โหลดใส่เข้าไป ซึ่งนี่เป็นปุ่มคีย์ลัดของ LUT นะ ถ้าเกิดว่าเราจะยกเลิก LUT ไม่ใช้ละ กูจะกลับไปใช้ standard ให้กด Q ครับ เพื่อกด cancel คุณจะ touch screen ที่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปกดปุ่ม Q ก็ได้ กด Q ปุ๊บ cancel อ่ากด Photo Style อ่ะคีย์ลัดผมอยู่ปุ่มล่างนะปุ๊บ Photo Style ผมก็จะกลับมา standard ละ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปใส่ LUT เราจะกดปุ่ม LUT เลยก็ได้ หรือเราจะเลื่อนๆไปจนถึงคำว่า Real Time LUT ปุ๊บ นี่ มันก็คือการเปิด Real Time LUT ที่ LUT ที่เราเลือกเมื่อกี้ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็น Real Time LUT แบบ Sample LUT หนึ่ง Sample LUT สอง Sample LUT สาม ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะครับ ตัวนี้เราอยากเปลี่ยนเป็น Standard เราก็กด Photo Style มาเปลี่ยน Real Time LUT เนี่ยไปเป็น Standard หรือว่าโปรไฟล์สีอื่นๆ และ Real Time LUT ของพานานะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คือมันสามารถปรับความเข้มได้ สมมุติว่าอันเนี้ยมันรู้สึกเข้มไปนะครับ ผมจะมีให้ปรับ opacity อยู่ตรงนี้ LUT opacity ตอนนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ ผมปรับลดได้ สมมุติว่าถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ก็คือเป็น standard ใช่ไหม ผมชอบ LUT เมื่อกี้ แต่ขอเข้มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ เออ ก็ได้ แล้วที่เหลือรู้สึกว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นอย่างเงี้ย มันเข้มไปใช่ไหม ผมลดลงมาเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ contrast มันหนักไป ลด contrast อีกหน่อยอ่ะปรับได้ ไฮไลท์เพิ่มอีกนิดนึง ลด shadow เออ มัน custom ได้หมดเลยนะครับ มันโคตร manual เลยกล้องพานา แค่นี้จบ ไม่ชอบปุ๊บ กดเลื่อนลงมาจาก Real Time LUT นะครับ เปลี่ยนเป็น Photo Style อื่น Standard ก็ได้ ซึ่งทั้ง สอง กล้องนี้นะครับ S ห้า Mark ทู กับ S เก้า เนี่ยใช้ Real Time LUT ได้เหมือนกัน ความแตกต่างจะอยู่ตรงแค่ S เก้า เนี่ยมันจะมีปุ่ม LUT ให้กด S ห้า Mark ทู ไม่มีปุ่ม อย่าง S ห้า Mark ทู เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะปรับ Photo Style นะผมกดคีย์ลัดไว้ปุ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนไปที่คำว่า Real Time LUT นี่แค่นี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ LUT อะไรเข้าไปเลยนะครับ ดังนั้นมันก็เลยจะไม่มี LUT เออมันจะมีแค่ LUT on เฉยๆ ซึ่งมันสามารถ add LUT เข้าไปใน Lumix Lab ผ่าน Lumix Lab ได้นะ แต่ว่า Photo Style ก็คือปรับได้เหมือนกันนะครับ White Balance ของ S ห้า Mark ทู เนี่ยปรับง่ายกว่าครับ ก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ข้างบนนี้ คือปุ่มตอนแรก ไอ เอส โอ อยู่ตรงกลาง White Balance อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับ White Balance นะ อยากจะปรับโทนสีร้อนเย็นอ่ะ กดตรงนี้ครับข้างบนเนี้ย กดตรงนี้ครับ White Balance ปุ๊บ อ่าแล้วก็เลื่อนปรับเอา เห็นไหม เหมือนกัน มัน touch screen ได้ เย็นเป็นแบบนี้ ร้อนเป็นแบบนี้ อ่ะปรับเอา ห้าพันห้าร้อย ที่ผมใช้ประจำ หรือถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวถ่ายบอกเราไม่หนักมานั่งปรับก็ auto white balance ก็ได้ครับ auto white balance ของพานาก็ฉลาด แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง Asayhi เนี่ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ ตัวอย่าง LUT แบบต่างๆ โทนสีสภาพแบบต่างๆ อย่างที่บอกเคยทำให้ดูไปหมดแล้วนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง อันนี้บอกวิธีใช้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิป manual ของมือใหม่ใช้แบบนี้ แล้วอยากให้ทำอีกนะครับ ของกล้องตัวไหนลองคอมเมนต์บอกมานะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย กราบละขอบคุณครับ